สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ S11 ก็คือถ้าคุณซื้อโปรโมชั่นนี้จะไม่ได้แต้ม VIP นะครับ เราเคยเจอโปรโมชั่นแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่าชุดอะไรนะครับลืมไปแล้ว แต่ว่ารูปแบบมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นช่อง จะมีช่องตารางเนี่ยที่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ไหนบ้าง ทั้งหมด 50 ช่อง แล้วแต่ละช่องจะใช้กุญแจเปิดนะครับ ซึ่งกุญแจ 1 ดอกก็ 1,500 diamond แต่ว่าเขาจะมีแบบเป็นแพ็ค 50 ชิ้นแถม 5 ชิ้น ก็คือ 55 ชิ้น 75,000 diamond นะครับ เปิดหมด ถ้าคุณเปิดหมดไปเลยเนี่ย มันจะมีรางวัลใหญ่อยู่ในนี้ 1 อันอย่างแน่นอนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย 5 10 13 ชิ้น จะมีอยู่แน่นอน 1 ชิ้นนะครับ เป็นแบบสุ่มนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการสุ่ม ก็จะต้องจ่าย 10,000 diamond เพื่อเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งออกมา แล้วในกระดาษนั้นน่ะ จะมีชิ้นที่คุณเลือกอยู่ 1 ชิ้นแน่นอน ถ้าดวงแย่มากๆนะครับ ก็คือต้องล้างกระดานเลย เปิด 50 ช่องยังไงเจอ
문파원 이 접속 했습니 다.
1 แต่ถ้าคุณโชคดี อาจจะไม่ต้องล้างกระดานก็ได้นะครับคุณอาจจะเปิดเจอในช่องแรก แล้วคุณก็รีเซ็ตมันซะนะครับ แต่ว่าเขาจะบอกอยู่ว่ามันจะมีของ drop ตามกลุ่มต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสุ่มค่อนข้างดีนะ แต่ว่าดู rate ออกอีกทีนึง อย่างกลุ่ม diamond เนี่ย ใน 50 ช่องนะครับ จะมี diamond อยู่ 2 ช่อง rate ก็จะ 8,000 นะครับ 1,500 ถึง 8,000 โซชิล อันนี้คือโซชิลที่ดีที่สุดสาย PVE นะครับ ซาฮวา สุ่มให้ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึง 8 เลยเอาวะ แต่ว่าจะสุ่มแค่ชิ้นเดียวนะครับ อันนี้เป็นโซชิล PVP สุ่ม 1 ชิ้นเช่นกัน กลุ่มดาวมังกรฟ้าจะสุ่ม 4 นะครับ 4 ชิ้นจาก 50 ช่อง ก็กลุ่มโกก็สุ่ม 10 ถึง 10,000 โก จะได้รับแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ มีช่องหนึ่ง แล้วก็กลุ่มสุ่มวัตถุดิบพวกนี้จะมีอยู่ 10 ช่องนะครับ วัตถุดิบสนับสนุนพวกนี้ก็มี 20 ช่อง พูดง่ายคือคุณมีโอกาสเจอหินโซ 30 ช่องนะครับ เนี่ย หินโซ 10 แล้วหินโซ 20 มีโอกาสเจอหินโซ 30 ช่องนะ แล้วก็กลุ่มสมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติก็มี 8 ชิ้นนะครับ สุ่มนะ ซึ่งเราก็เล็งอันนี้อยู่แล้วนะครับ หินแดงสีส้มเนี่ย แล้วก็กลุ่มสมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติ อันนี้ก็ พลังแฝงมังกรนะครับ สุ่ม 2 ชิ้น ซึ่งถ้าเกิดว่า บังเอิญคุณเปิดไป 49 ช่องแล้วของมันออกหมด แต่ว่าคุณรู้ว่าอะไรเหลืออยู่ในเนี้ยช่องหนึ่งแล้วบังเอิญมันเป็นช่องที่คุณอยากได้ คุณจะเปิดต่อก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ เรามาดูของรางวัลกันบ้าง อย่างแรกเลยคือเซตชุดสง่างามเนี่ย 2 ชิ้น ต่อไป ยมทูตสีเลือดจะมีชิ้นไหนบ้าง จะมี 1 ชุด 2 ประดับหน้า 3 ผมนะครับ 4 และ 4 ก็คือหลังเป็นปีก ต้องมีชุดถึงจะใส่ปีกได้นะครับ ปีก อยู่เฉยๆมันจะหุบ อีตอนกลางนี้น่าจะเป็นตอนบินหรือร่อนนะครับ แล้วก็มีอาวุธลวงตาด้วย จะเรียกเข้าชุดไหมก็น่าจะใช่นะ ก็เป็น 5 ชิ้นนะครับ แต่ว่า อาวุธมันเป็นต่างหากออกไปอ่ะ มันไม่ต้องเข้าชุดก็ได้นะ ไม่เป็นไร แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็เซตเดียวกันเหมือนกัน เอาจริงๆก็คือมี 6 นะครับ แต่ว่าถ้าเอาชุดสวยๆก็แค่ 4 หรือถ้าเซตประหยัดก็คือชุดกับ ปีกนะครับ ต่อไป นี่ตัวอย่าง ต่อไปเป็นราชวงศ์แห่งการปกครอง ผมจะบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่สวยมากๆ ชุดราชวงศ์แห่งการปกครองนะครับ เคยสุ่มในกาชาเมื่อนานมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเรทออกยากมากนะครับ โชคดีที่ผมมีชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดที่ผม ชอบมากๆเลย ใส่บ่อยนะครับ ใส่บ่อยเพราะว่ามันสวยมาก ตัวละครผู้หญิงใส่สวยมาก ตัวละครผู้ชายก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมชอบชุดนี้ ต่อไป ก็จะเป็นกล่องอาวุธลวงตานะครับ แล้วก็หินตัวอย่าง หินสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นทรงพลัง ทรงพลังจะมีปีก สุดท้ายหินสกินผู้บรรลุอันทรงเกียรตินะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยนะครับ วิธีใส่ก็ เนี่ย ตัวนี้ หินผู้ทรงเกียรติ แต่ก่อนจะเป็น ที่เป็นเซตบูจีนส์นะครับ ก็จะเป็น หินสกินกมลนะ อันนี้ก็จะเป็นผู้บรรลุอันทรงเกียรตินะครับ คงจะเป็นเงา เหมือนกงจักรป่ะ อยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดเราใส่กงจักรอีกทีนึงมันจะซ้อนกันไปกี่ชั้นไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือไม่เข้าพวก ดังนั้นมันจะเป็น1ชิ้นที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะเอาอะไร คุณก็เอาชิ้นนี้ก็ได้นะครับ มาดูก่อน วิธีเล่นนะครับ ทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์กันอีกนิดนึงว่า ดูยังไงดี ถ้าสมมุติว่าในเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่มีเป้าหมาย คุณจะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเอาอะไรก็ได้ ใช่ไหมแต่มันก็จะยากหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าชิ้นนี้สำหรับตัวละครผู้ชาย ชิ้นนี้สำหรับตัวละครผู้หญิง
문파원 이 접속했습 니다.
นะครับแต่ถ้าคุณไม่แคร์คุณจะบอกว่าฉันอะไรก็ได้ งั้นคุณก็ให้ดวงคุณเป็นคนกำหนด กระดานแรก50คุณอาจจะไม่ต้องเลือกแล้วคุณก็ดูว่าของรางวัลพิเศษน่ะคุณได้อะไรมาถ้าสมมุติว่าคุณได้ชุดคุณได้เกี่ยวกับราชวงศ์มา ใช่ไหม คุณก็ ค่อยตามเก็บให้ครบชุดหรือถ้าคุณได้อะไรที่เกี่ยวกับยมทูตมาคุณก็ตามเก็บให้ครบชุดนะครับหรือถ้าคุณได้หิน skill นี้มา ก็เท่ากับว่าคุณประหยัดไป 10,000 diamond ใช่ไหม งั้น ส่วนผมเนี่ยไม่ได้ผมสุ่มไม่ได้เพราะว่าชุดราชวงศ์แห่งการปกครองเนี่ยผมมีหมดแล้วนะครับจะมีซ้ำก็กระไรอยู่จะให้ไปตัวใส่ตัวรองก็ไม่ใช่นะครับของมูลค่ามันสูงใส่มันตัวหลักนี่แหละ แล้วก็ถ้าได้ตัวละครผู้ชายมาก็จบเหมือนกันดังนั้นในเมื่อผมมีของที่ผมไม่อยากได้อยู่ตั้ง4ชิ้นนะครับ1 2 3 4ผมจะไม่สุ่มนะก็ต้องกำหนดนะครับแน่นอนชิ้นแรกขอหิน skin ผู้บรรลุอันทรงเกียรติก่อนดีกว่า งั้นก็ไปเล่นกันเลยเข้าลงโปรโมชั่น นะครับซื้อกุญแจฮงมุนที่เก่าแก่ ซื้อแบบนี้นะครับ 1 1 2 3 4 5ทีละ1แล้วกัน นะครับ ตกลง ทีนี้พอเราซื้อนี้ปุ๊บเราต้องไปเลือกรางวัลใหญ่นะครับเราจะเสียอีก 10,000 diamond ด้วยนะตรงเนี้ย ถ้าคุณกดสุ่มไม่เสีย อันนี้ผมจะเลือก ตัวนี้นะครับ เขาจะยืนยันไหมยืนยัน เปิดเลย4 5 6 7 8 9 10ทีละแถวเลยแล้วกันนะครับ พึบ อันนี้ดีนะครับอยากได้อยู่แล้วเพราะเกล็ดสีทองไม่พอใช้นะครับ อ๋อได้อะไรมาเนี่ย โซเชียล PVP โอ้ได้ diamond 5,000 ด้วยเยี่ยม ของจะอยู่ในนี้นะครับ คิดไปคิดมาเปิดทีละ5ดีกว่าเผื่อได้ของนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ นี้ได้4นะครับ ก็ดาวมังกรฟ้าได้เป็น1แล้วเงินได้หมดละเงินหมดแล้วนะ600หมดละ เอาละ โซเชียล PVP ก็ได้มาแล้ว หมวด diamond หมดแล้วนะครับ 8,000 ผมจะเปิดน้อยลงนะ เผื่อมันได้นะครับ แต่ว่าผมมีโอกาสล่างกระดานสูงอยู่แล้ว โอเค นะครับ ได้รับหิน skill แล้ว reset เลย ได้ละ แต่ว่าต้องเคลียร์นะครับ พอคุณเปิดหนึ่งกระดาน แนะนำให้เคลียร์ เพราะว่าของมันเข้ามาเยอะมาก ต่อไปเป็นกระดานที่2นะครับ กระดานที่2เลือกรางวัลใหญ่
문파원이 접속했습니다.
ก็ อันนี้เลือกไปแล้วไง ดังนั้นก็ต้องเลือกรางวัลรองนะครับ ก็เอาเป็นชุดนะครับ เป็นชุดมาเลย เอาชุดมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องปีก ซื้อนี่ชุดหนึ่ง 4 5 6 7 8 9 10 เปิดเลย 10 นะครับ โอเค หมดไดมอนด์มาเมื่อกี้เกือบล้างกระดานหมดไดมอนด์มาครบ หมดเงินมาครบ ผมจะลดเหลือ3ละ เผื่อได้นะครับ มันใกล้แล้วโอเค ก็ยังไม่ถึงขั้นล้างกระดานนะครับ เอาละ รีเซ็ต ตกลงนะครับ 55 นะครับ ผมซื้อ 55 ไป 2 ครั้ง คูณ 2 นะครับ ลบ 19 ก็ใช้ไป 91 ดอกนะครับ ก็ยังกำไรอยู่นิดหน่อย แต่มันเนี่ย มันจะเป็นหนักเอาตอนเลือกรางวัลนี่แหละครับ เลือกปีกนะครับ แล้วก็ตกลง ซื้อกุญแจอีกชุดหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมด diamond ได้ครบได้มา 5,000 โอเคนะครับได้ปีกแล้ว นะ reset เลยนะครับ ทีนี้เคลียร์นี้ก่อน โอเคตอนนี้ผมได้ชุดยมทูตสีเลือดกับประดับยมทูตสีเลือดมานะ จะมีหัวเนี่ยผมมองแล้วว่ามัน ไม่สวยเท่าไหร่แต่ไอเนี่ย ที่ใส่ตรงแว่นตาเนี่ยผมสวยดีนะครับดังนั้นผมจะเลือกมันเป็นรางวัลใหญ่อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วมาดูว่า38ดอกเนี่ยจะเอาอยู่ไหม4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมเหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ช่องนะครับ งั้นก็จะซื้ออันนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 เกือบล้างกระดาน รีเซ็ต ตกลง ต่อไป ด้วยความที่ diamond มัน เติมเรื่อยๆนะครับมันก็ยังมีอยู่มันก็ยังเหลืออยู่ งั้นก็ขอสุดท้ายเลยแล้วกันมา สู้อีก10,000นะครับแล้วก็ ซื้อสัก3ชุดนะครับ3ชุดไม่พอ45ซื้อ2ชุด มาดู กันเลยดีกว่า ชอบเกล็ดสีทองมาก พอไม่พอใช้ เอาไดมอนด์มาหน่อยเร็ว มา ได้มาแล้ว 3,000 รอด นะครับรอด เอาล่ะ รีเซ็ตไปเลย ทีนี้เหลือ ดอก2ดอกนะครับ แต่ผมได้รางวัลใหญ่มาหมดแล้วอะ เลือกสุ่ม อีกหนึ่ง โอเค นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน ก่อนหน้านั้นผมมีอยู่ 309,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 16,000 ก็หมดไปเท่าไหร่ 309,000 ลบ 16,000 หมดไป 209,000 นะครับ ประมาณ 2,900 สิ่งที่ได้มาคืออะไร หนึ่งก็คือนี้นะครับ หินสกิน ผู้บรรลุอันทรงเกียรติ เดี๋ยวลองใส่ดู มันจะเป็นแบบนี้ มันจะยังไงวะเนี่ย แล้วไปซ้อนกับ แหม เอ้า หลบก่อนพวก หน้าตาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ได้ชุด ครบเซตเลยนะครับ นี่ คือก็เข้ากันดีนะ ถ้าคุณร่อนนะครับ ปีกจะกางออก ถ้าลงพื้นมันก็จะหุบ นะครับ เรียบร้อย เนี่ยครับหลักการเล่นก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วน เรื่องดวงก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะโดนล้างกระดานหมดเลยก็ได้ ใครจะรู้ ของผมก็แค่เกือบๆนะครับ แค่เกือบๆ แต่เบ็ดเสร็จก็ 300,000 นะครับ ตั้งงบไว้ ได้ชุดใหม่มาครบเลยนะ แล้วก็ได้ หินสกินด้วยนะครับ คิดว่าอย่างไรบ้าง จะเสี่ยงสักชิ้นไหม แต่สำหรับผมว่าใครงบน้อยๆ แต่อยากเปย์ซะหน่อย ผมว่าไอ้นี่ก็โอเคนะ ไอ้ เนี่ยนะครับ หินสกินเนี่ยโอเคอยู่ ทำให้คุณแปลกไม่เหมือนคนอื่น ถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ